สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน ACME Device นะครับ เราจะมา test ตัว Voltage Regulator นะฮะตัวนี้นะ Capacity อยู่ที่5 kVA นะครับ ตัวนี้ 5 kVA ตาม nameplate ด้านหลังนะฮะ 5 kVA Power Input อยู่ที่ 190 ถึง 250 โวลต์นะฮะ แล้วก็ Output เนี่ยจะปรับให้นิ่งอยู่ที่ 220 โวลต์นะฮะ เป็นแบบหม้อแปลง Variac นะฮะ มีมอเตอร์ปรับ แรงดันนะฮะ นี่ผมจ่าย Input อยู่ที่ 190 โวลต์นะ ตัวหม้อแปลงก็จะ ปรับแรงดันให้ออกอยู่ที่ประมาณ 220 โวลต์นะฮะ Output ก็จะเป็นไซน์ปกตินะ ผมปรับแรงดันไปที่ 250 250 หมุน output นะ มันไม่ได้ปรับทันทีทันใดนะ เพราะเป็นแบบมอเตอร์นะฮะ ปรับตามความเร็วมอเตอร์ที่หมุนนะฮะ นี่ผม input 220 ตอนนี้ผมปรับ input 220 โวลต์นะฮะ output 222 ประมาณนั้น ผมปรับแรงดัน 190 นะ อยู่ที่เป็นไซน์นะ จะค่อยๆขึ้น ค่อยๆลงตามมอเตอร์ที่ปรับ ปรับไปที่ 250 ถ้าแรงดันมาแบบ peak แบบเร็วแล้วก็ค้างเนี่ย มันจะปรับได้ ไม่ทันทีทันใดนะ มันจะค่อยๆลงหรือค่อยๆขึ้นนะ เหมาะกับแรงดันที่แบบว่าแรงดันตกแบบค้างยาวๆ หรือแรงดันที่มันสูงแบบยาวๆนะ ไม่ได้แบบทันทีทันใด โอเคนะครับ Voltage Regulator นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ